สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะจะชวนมาทำคุกกี้เนยชาเขียวค่ะ สูตรนี้หอมเนยนะคะ หวานน้อยนะคะ รับประทานได้เรื่อยๆกรุบกรอบค่ะ ส่วนผสมก็ไม่มากนะคะทำก็ง่ายด้วยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ส่วนผสมของคุกกี้เนยชาเขียวของเรานะคะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ เนยจืดค่ะ ไข่ขาว เกลือ ผงชาเขียว น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็ เกลือบอกแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น vanilla extract ค่ะ กลิ่นวานิลา ทีนี้ก็เปิดไฟนะคะ เปิดเตาอบไฟบนล่างค่ะ 170 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็เตรียม ถาดปูกระดาษรองอบนะคะ อันนี้ปูเตรียมเป็นตัว baking sheet นะคะ อันนี้ค่ะปู้ใช้เป็นแผ่น Silpat นะคะ แผ่นซิลิโคนนะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นกระดาษไขนะคะ กระดาษพาชเมนต์นะคะ ปูกระดาษรองนะคะ เดี๋ยวจะตีเนยก่อนนะคะ จัดการตีเนยด้วยสปีดกลางนะคะ ประมาณ 2 นาทีค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็ตีต่อประมาณ 3 นาทีค่ะ จากนั้นก็ร่อนแป้งนะคะ เกลือป่นนะ แล้วก็ผงชาเขียวค่ะ ใส่ไข่ขาวนะคะ แล้วก็วานิลาค่ะ จากนั้นก็จะตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ 30 วินาทีนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้พายยางค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งจนหมดผงแป้งนะคะ ตีแค่ 20-30 วินาทีแค่พอเข้ากันด้วยสปีดต่ำเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยการใช้พายยางนะคะ มาคนให้เข้ากันแบบนี้ จากนั้นนะคะปู้จะใช้ เนี่ยค่ะ หัวบีบรูปดาวนะคะ เดี๋ยวใส่ในถุงบีบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาบีบใส่ถาดกันค่ะ เนี่ยค่ะ ฝีมือในการบีบของปู้นะคะในงานบีบคุกกี้ขอยอมแพ้เลยค่ะ ได้เท่านี้จริงๆค่ะนี่สุดฝีมือแล้วนะ จากนั้นค่ะ <laughs> ก็เอาไปอบค่ะ ใช้เวลาราวๆประมาณ 15 นาที แล้วแต่เตาอบบ้านใครบ้านมันเด้อจ้า สรุปนะคะ ปู้อบที่ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวจะพักนะคะ บนถาดประมาณสัก 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยแซะเอามาวางผึ่งบนตะแกรงค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับคุกกี้ชาเขียวนะคะ คุกกี้เนยชาเขียวของเราในวันนี้นะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆค่ะ เอาไว้รับประทานกรุบกรอบกรุบกริบระหว่างที่ดูทีวีดู Netflix อะไรไปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ